ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตั้งค่าและการดูหน้าจอสำหรับผู้ใช้งานนะคะ อันนี้ก็คือจะรอให้ SD card โหลดก่อนเบื้องต้น ค่ะ เรากดเปิดเครื่องนะคะ หน้าจอก็จะ standby มาที่หน้านี้นะคะ วิธีแรกนะคะก็กดดูที่ตัวปุ่ม เราสามารถกดดูวันที่ ถ้าเรามีการใช้งานไปแล้ว มันก็จะบอกวันที่นะคะ ว่าวันที่เท่าไหร่บ้าง แล้วก็จะมี report นะคะว่า leak เท่าไหร่ leak เป็นยังไง pressure นะคะ แล้วก็ apnea ACI อันนี้คือ leak โอเคนะคะ อันนี้ก็จะไม่มีอะไร ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการตั้งค่าความชื้นนะคะ เราสามารถตั้งค่าได้ถึง 10 นะคะ เราสามารถเพิ่มลดความชื้นได้เลยค่ะ เราตั้งไว้ที่ 3 แล้วกันนะคะ ก็กดออกต่อมานะคะ อันนี้คือจะเป็นความสว่างของหน้าจอนะคะ เราก็สามารถตั้งค่าได้ถึง 10 กัน ปรับลดความหน้าจอได้เลย ต่อไปนะคะบลูทูธนะคะ เครื่องนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ อันนี้เราก็จะ on ไว้ แล้วก็จะต่อกับบลูทูธได้เลยนะคะ หรือจะ off ได้ทั้งสองอย่าง แต่เราจะ on ไว้ค่ะ อันนี้ก็จะไม่เกี่ยวอะไรก็ข้ามไปนะ ค่ะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเวลา ชั่วโมง นาทีนะคะ ก็วิธีการก็จะมีประมาณนี้ค่ะ